กราบสวัสดีครับผมเปิดกล้องมานะครับ รูปแบบแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ วันนี้มาตกปลาครับผมอยู่ที่ ห้วยตึงเฒ่านะครับผม พอดีว่าพ่อตาผมมาอยู่ตรงนี้อีกวันนะครับก็เลยได้ถือโอกาสนะครับมี แฟนผมกับแม่ยายดูน้องวายุให้นะครับก็เลยมาตกปลากับพ่อตา2คนนะครับผม นะ แยกกันตกครับพ่อตาผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆกันลมคนละคัน ตอนเช้าฝนต้อนรับอย่างดีเลยฮะ ผูกเบ็ดไปก็ตากฝนไปครับลมช่วยได้นิดเดียวฮะ เนาะ เพราะว่าไงมันต้องออกมาตีเบ็ดตี เหยื่ออยู่ละมันก็โดนฝนอยู่ละนะครับแต่ก็ดีที่ไม่หนักมากนะครับผมเพิ่งตีเหยื่อเสร็จก็ มาเปิดคลิปเลยนะฮะ วันนี้ผมเอาคัน surf fishing มา3คันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ คัน surf fishing ตีไว้3คันนะครับตีไม่ไกลมาก ตีไม่ไกลมากเพราะว่าผม วันเนี้ยผมใช้ลูกปลาหมอนะครับตัวเล็กๆนะครับ ลูกปลาหมอใช้เหยื่อปลาเป็นนะครับผม งดดราม่านะครับผม เกี่ยวหลังแต่ปกติหมายที่นี่ผมจะใช้เหยื่อปลอมเป็นหลักนะฮะเมื่อก่อนมาแต่วันนี้ขอลองเปลี่ยนดูมั่งครับขอนั่งแบบชิวๆมั่ง นะฮะตก3คันนะครับแล้วก็ ใช้ทุ่นนะครับ ใช้ทุ่น ทิ้งสมอนะครับ เผื่อจะมี ปลาช่อน นะครับปลาชะโดนะฮะแล้วก็ สำคัญเลยที่นี่มีปลา peacock bass ผมเคยได้ peacock bass 3 กิโลที่นี่ นะครับ ด้วยเหยื่อปลอม นะฮะแต่ว่าเมื่อประมาณ3ปีละ นะฮะ ครับที่นี่มีปลา peacock bass นะก็มาลุ้นเอานะครับ เพิ่งตีเหยื่อครบนะครับหลังจากชุลหุดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนหลังจาก กลับมานะครับ เมื่อคืนหลังจากกลับมานะครับที่ไปรับพ่อตาเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้ผูกเบ็ดไม่ได้อะไรเลยครับเพราะว่าไปเที่ยวกันต่อกันตอนกลางคืนนะครับพาไปกินข้าวแล้วก็กว่าจะกลับมาจริงๆมัน 4 ทุ่มกว่านะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะชุลหุดแล้วผมไม่มีเวลาที่จะผูกเหยื่อเพราะต้องส่งน้องวายุนอนนะครับก็เลยเนี่ยเพิ่งมาได้ผูกสายบ่งสายเบ็ดอะไรกันเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้วยความเร่งด่วนปนกับฝนตกด้วยก็ทำเอ็นบาดมือ นะครับ สาย30 ปอนด์40 ปอนด์บาดมือสายใหญ่ๆ จนละหูดวงสวยแค่ไหน <laughs> ดูเอานะครับ อ่ะก็คงต้องลุ้นนะครับเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะถ่ายเรื่อยๆนะครับผม เนาะ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องตกปลาอย่างเดียวนะฮะเรามีกิจกรรมอย่างอื่นแต่ว่า หนึ่ง ใน กิจกรรมที่ผมชอบเนาะตั้งแต่เด็กจนโตก็คือการตกปลานะครับผม ช่องเราก็พยายามจะขายความเป็นครอบครัวแล้วก็ตัวตนเรานะครับผม ก็ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ20 นาทีนะครับก็ ปลายังไม่เข้าเลยครับผมเนาะ แล้วก็ ผมก็ไม่มีลูกปลาจะเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าเตรียมมาแค่นี้จริงๆนะครับ ทั้งหมด4ตัวนะ4ตัวแล้วก็ คันเบ็ด3คันใช่ปะ แล้วผมทำหลุดไปตัวหนึ่งนะครับผม ก็เลยไม่มีเปลี่ยนละก็จะตกกันอย่างเงี้ยยาวจนถึงเลิกเลยนะครับผม เนาะ ถือว่ามาเสพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดอีกครั้งแล้วดีที่มีร่มมานะครับผม ที่นี่บรรยากาศจะ เย็นๆปนฝนนิดนึงนะครับในตอนนี้นะฮะเพราะว่ามันก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ได้ ถ้าได้โควต้าจากคุณออยเมื่อไหร่ผมจะ มาตีเหยื่อปลอมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะทำคลิปอีกรอบหนึ่งสำหรับที่นี่นะฮะแต่ตอนนี้ก็คือลุ้นไปกับดวงนะครับไม่รู้จะจบทริปนี้แล้วจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมก็วัดดวงกันไปนะครับ เนาะ ฝนตกเรื่อยๆแต่ดีที่ตกไม่หนักนะครับแล้วก็ผมให้กุญแจรถคุณออยไปละแล้วก็เดี๋ยวจะ ซื้ออะไรเข้ามากินนะครับเนาะ คลิปนี้ถึงไม่ได้ปลานะแต่อย่างน้อยก็ ถือว่าเป็นคลิป หรือว่ารีวิวห้วยตึงเฒ่าหรือว่า ดูไปเพลินๆแล้วกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้จะนำเสนออะไรอะเนาะครับเนาะนอกจากบรรยากาศในการตกปลากับปลาเนาะแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศได้แล้วนะฮะสตอรี่มันได้แล้วอะ แต่ปลามันยังไม่ได้ นะครับผม ดูกันต่อไป เห็นทุ่นผมที่อยู่ตรงจุดนู้นไหมครับน่ะ นี่นะฮะจะซูมไปนะเห็นไหมเอ่ย จริงๆผมอยากจะตีเข้าไปใกล้ๆริมตลิ่งขึ้นอีกนิดนะครับแต่ว่า มันตีไม่ได้อะคุณ เพราะว่าผมกลัวว่าลูกปลามันจะพาเข้าไปพันกับรกกับตอตรงนู้นน่ะ นะฮะ นี่นะ ตรงจุดตรงนี้นะครับโอ้มือผมสั่น นะครับ นี่นะครับ อยากพาเข้าไปอีกนิดนึงแต่มันได้แค่นี้แหละเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาลุ้นกันต่อไปนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ปลานะครับ ถึงจะเปลี่ยนจุดย้ายจุดตีไปนะครับ นะฮะ จากตรงนู้นมาตรงนี้นะครับ แต่ก็ย้ายห่างกันไม่เยอะหรอกครับเนาะเพราะว่าเราปักเสาตรงนี้ไว้ละมันมีคนอื่นตกด้วยเราก็จะย้ายไปได้ไม่เยอะนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดนะแต่ผมไม่ได้ถ่าย ครับ มีแมลงเล่นน้ำฝนด้วยฮะลักษณะคล้ายแมงหวี่เลยครับรอบตัวผมเนี่ย นะครับ แต่ระหว่างวันที่ผ่านมานี่ก็ได้ยินเสียงปลาฮุบนะครับพวกชะโดพวก ปลาแบสปลาช่อนนะฮะเสียงฮุบน้ำตุ่มตามตุ่มตามนะครับแล้วก็ปลากายด้วย นะฮะ ปลากายนะครับฮุบแถวๆเนี่ยฮะตรงโซนนี้นะฮะ คือเขาขึ้นมาแล้วปลากายเวลาเขาขึ้นฮุบเหยื่อหรือขึ้นน้ำเนี่ย หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าขึ้นจิบนะ มันจะโชว์ด้านข้างนะครับเป็นสีขาวๆนะครับเราจะเห็นชัดเจนนะครับก็เลยรู้ นะครับผม เนาะ ตอนนี้ก็รอกันต่อไปครับ ฝนเริ่มลงหนักแล้วฮะ คุณออยถามผมประมาณเกินครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งถามว่าจะกินอะไรนะครับพวกเขาไปกินข้าวกันมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าพวกเขากินข้าวกันมานะครับ กินข้าวแถวแพเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีแพอยู่ นะฮะ ไปนั่งกินข้าวกับแม่ยายแล้วก็น้องวายุนะครับ นะฮะส่วนผมกับพ่อตาอยู่ตรงนี้ครับ นั่งตกปลาอยู่ครับ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะฮะตอนนี้ แต่ไปไหนไม่ได้หรอกครับรถอยู่ที่เขา <laughs> เอาพวกผมมาทิ้งแล้วก็ปล่อย <laughs> ก็หวังว่า จะมีปลานะครับ เข้ามาในทริปนะครับเข้ามาในคลิปนี้นะครับมาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เนาะ สักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ มาอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดกล้องเป็นพักนะครับอัปเดต ที่แนวฝนตกเนี่ยอัปเดตให้เห็นแล้วว่าฝนมันตก นะครับผม มาเราก็รอกันต่อไปนะครับผม อันนี้นะครับ คุณออยเอาข้าวมาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวว่ากินข้าวเสร็จก็จะปิดคลิปนะฮะแล้วเดี๋ยวจะกลับละนะครับ นี่นะครับผมก็คงจะตัดคลิปไปที่นี่นะครับ เพราะว่า โอ้ งูนี่ว่ะ งูไปทางทุ่นเขา ลอยหัว
เหรอ เดี๋ยวจะมอง
ในกล้องไม่น่าจะเห็นนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมตรงนู้นอ่ะ มันค่อยๆมาช้าๆเห็นปะ
เข้าหรือออก
เนี่ยกำลังมาทางเนี้ยกำลังมาทางเนี้ย
อ๋อเห็นแล้ว
เออนั่นแหละนั่นน่ะงู
เห็นแล้ว
เออ ไม่รู้งูจะโดนชะโดงับหรือ
มีน้ำมีน้ำ
<laughs> เออนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกินนี่ฮะ ไข่ดาวนะครับ นี่คะน้าหมูกรอบนะครับผม กับไข่ดาวคะน้าหมูกรอบ นะฮะคุณออยเอามาส่ง เดี๋ยวกินเสร็จจะกลับเลยครับเนาะตากกลางฝนก็กลับเนี่ยแหละฮะ ครับงั้นตัดคลิปก่อนนะครับบ๊ายบาย